ชาวเน็ตหวาดเสียว ขนมเมียครูเต้ยโพสต์คลิปลูกล่าสุด เห็นแล้วอันตรายหัวใจจะวาย เรียกได้ว่าหลังจากเปิดตัวลูกสาวสุดฮือฮาของครูเต้ยอภิวัฒน์และภรรยาสาวขนมศศิกานต์ที่มีชื่อว่าน้องตั้งใจ ลูกสาววัย1 ขวบท่ามกลางแสดงความยินดีของเหล่าแฟนคลับที่ไปร่วมงานแฟนมิทติ้งวันเกิดครูเต้ย เรียกได้ว่าต่างพากันเอ็นดูลูกสาวกันแบบสุดๆ และหลังจากการเปิดตัวครูเต้ยกับภรรยาก็ได้ลงโมเมนต์น่ารักของพ่อลูกหรือภาพของน้องตั้งใจ ลูกสาวสุดที่รักของทั้งคู่ให้แฟนๆได้เห็นกัน แต่ก็ไม่วายกลับเจอดราม่าซะแล้วสำหรับขนมศศิกานต์ภรรยาสาวของนักร้องดังครูเต้ยอภิวัฒน์หลังจากออกมาโพสต์คลิปอวดความน่ารักของลูกสาวน้องตั้งใจลง TikTok โดยเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสาวขนมก็ได้โพสต์คลิปที่พาน้องตั้งใจไปเที่ยว ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าน้องตั้งใจได้นั่งอยู่บนโต๊ะตัวสูงที่ติดอยู่ขอบรั้วริมเขาในคาเฟ่แห่งหนึ่งแบบไม่มีผู้ใหญ่จับทำเอาคุณพ่ออย่างครูเต้ยถึงกับตกใจและเข้าไปคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวนะเอาไปนั่งตอนไหนหัวใจจะวาย ซึ่งขนมก็ได้ตอบกลับไปว่าตอนที่ป๊าไม่เห็น ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ติงเช่นกันว่าการทำแบบนี้อันตรายหวั่นว่าน้องตั้งใจจะร่วงลงไป อาทิเช่น ป้าเสียวหงายหลังมากลูก เสียวน้องตก ไม่กลัวน้องตกหรอคะ จับน้องหน่อยนะคะคุณแม่อันตรายค่ะ แต่งานนี้ภรรยาของครูเต้ยก็ไม่ปล่อยให้ดราม่านาน ก็ได้ออกมาชี้แจงสยบดราม่าในทันที พร้อมกับขอขอบคุณที่เป็นห่วงลูกสาวว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงน้องนะคะ แม่ยายกับหมามีคอยดูจับอยู่ตลอดค่ะ ให้น้องนั่งถ่ายรูปกับพี่ๆอีกคนแป๊บเดียวค่ะ ในคลิปดูเหมือนนาน เพราะว่าหมามีเอาคลิปมาสโลว์นั่นเอง